เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Roblox map ปลูกผักกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของอัปเดตนั่นเองครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้นะครับก็คืออัปเดตแห่งความโกลาหลของพระนั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะมีพระทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายนะครับ เป็นพระที่มาพร้อมกับความโกลาหลเลยนะครับคอร์รัปชันนะครับตัวนี้ แล้วภารกิจของมันจะทำยังไงนะครับ เรามาดูกันในส่วนแรกเลยนะครับ ภารกิจของเจ้าพระตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีของที่มันต้องการอยู่ขึ้นมาบนหัวนะครับ ให้เราหาของตามที่มันต้องการมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสตรอเบอรี่นะครับบลูเบอรี่นะครับ แล้วก็ข้าวโพดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ สุดท้ายก็จะมีเงินที่มันต้องใช้นี่แหละนะครับ แล้วถามว่าของที่มันต้องการเนี่ยมันเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือของที่มันต้องการเนี่ยนะครับ พอเราทำการกด submit requirement ไปให้มันเนี่ยนะครับ หรือว่าเราทำการส่งของให้มันแล้วนะครับ มันบอกว่ามันจะเป็นการอัพต้นไม้นะครับ ซึ่งพอเราอัพต้นไม้แล้วเนี่ยนะครับ พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเวลามีอีเวนต์เนี่ยทุกๆต้นชั่วโมงจะมีสภาพอากาศของอีเวนต์นั้นๆถูกต้องไหมครับ อย่างตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีสภาพอากาศของพระนะครับในทุกๆต้นชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดต้นไม้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะทำการเปลี่ยนจากสถานะของพระนะครับ หรือว่าเปลี่ยนสภาพอากาศของพระให้กลายเป็นสภาพอากาศ corrupted ของมันนั่นเองครับ แล้วสถานะ corrupted เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สวนผมกัน นี่นะครับก็คือรูปร่างของสถานะ corrupted นะครับ มันก็จะเป็นไฟฟ้าสีแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเขียนไว้ว่า corrupt นะ ซึ่งผลไม้ที่ติด corrupted เนี่ยนะครับ มันต้องเอามาส่งให้กับเจ้าคิซุเนะตัวนี้นะครับ แล้วเราจะส่งไปทำไมนะครับ เหตุผลก็คือถ้าเกิดเราส่งไปนะครับ เจ้าคิซุเนะเนี่ยนะครับ มันจะต้องการผล corrupt นะครับ แล้วก็ผลที่เป็น transfuse นะครับ อย่างละห้าเนาะ พอเราส่งไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะให้กล่องสุ่มเรามานั่นเองนะครับ เป็นการหากล่องสุ่มแบบฟรีๆนะครับ ภายในนี้ก็จะมีเอ่อพวกสัตว์นะครับ แล้วก็พวกต้นไม้เลยนะครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่เลย เพราะปกติก็จะมีแค่เอ่อถ้าเกิดเป็นต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ ถ้าเกิดเป็นไข่ก็เป็นไข่นะ แต่นี้เปิดมาได้สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ยกเว้นตัวนี้นะ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่ามันเอาไว้คูณนะครับ มันมันเป็นตัวที่คูณเงินค่อนข้างแพงนะตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ เท่าเลยประมาณนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องหาของมาส่งให้พระนี่บ่อยๆนะครับ ซึ่งพระนี่มันก็จะต้องการของที่ระบุน้ำหนักด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจุกจิกสำหรับการทำเลย เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย อย่างผมเนี่ยก็ต้องการที่จะส่ง quest ผมก็จะปลูกเป็นต้นประเภทเดียวไปเลย ผมก็ต้องมาแบ่งสวนมาปลูกพวกที่มันต้องการด้วย ซึ่งผมก็ต้องทำให้ขนาดของต้นไม้พวกนี้เนี่ยนะครับ มีขนาดผลที่ใหญ่ตามที่พระมันต้องการด้วยนะครับ เพื่อเผื่อไว้เวลาที่เราจะทำการส่ง quest ให้มันนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราทำการส่งของไปให้พระแล้วเนี่ยนะครับ พระมันก็ไม่ได้ให้เราส่งให้ฟรีๆนะ เพราะว่ามันจะมีการ trade ของมาให้ด้วยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมส่งเงินให้มันไปนะครับ มันก็จะมีรางวัลมาให้คุณ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างรางวัลที่คุณทำภารกิจกับมันเพื่อทำการปลูกต้นไม้ up level นะครับ มันก็จะมีของตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกไข่ชินะครับ แล้วก็กล่อง corrupted นะครับ แล้วก็พวกคาถาที่เอาไว้ทำให้ติดสถานะบ่อยๆในชั่วโมงชั่วโมงนั้นนะ ในอีเวนต์นั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พวกสเปรย์นะครับ แล้วก็เซนซีดนี่ก็ ผมได้มาสองทีนะรู้สึกแย่เลยนะครับทำไปสามครั้งได้มาสองอันกับอันนี้หนึ่งอันนะ <laughs> และตัวนี้ก็จะเป็น Corrupted โคดามเอ่อโคดามะโคดามะเหรอโคดามะก็จะเป็นตัวเดียวกับตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ไงโคดามะครับ สำหรับ skill ของเจ้าโคดามะก็คือตอนที่เราเลี้ยงเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีต้นไม้ของเซนด้วยนะครับต้นไม้ของเซนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับต้นไม้ของเซนก็จะหาได้จากเซน seed pack นะครับก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับผมแนะนำเป็นต้นนี้นะเพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็มันสามารถที่จะเก็บรัวๆได้นั่นเองครับเก็บซ้ำได้นั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้นะครับนี่เซน flare นะครับก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับต้นหนึ่งปลูกได้ประมาณห้าดอกนะครับแล้วก็เวลามันเอามาขายเนี่ยนะครับก็จะขายตั้งแต่สองถึงหกต้นเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะครับ Soft Sunshine นะครับก็หนึ่งต้นสามดอกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้พวกนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าคูดามะมันจะทำอะไรนะครับเจ้าคูดามะมันจะทำให้นะครับสมมุติว่าผมเก็บผลไม้ของเซนที่ไม่ติดอะไรเลยนะครับมันก็มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับที่จะทำให้เราติดสถานะ Tranquil นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ในส่วนของเจ้า Corrupted คูดามะเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากสถานะ Tranquil ไปเป็นสถานะ Corrupted แทนนั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเอนกากูเอนกากูนี่ก็น่าจะเป็นต้นไม้นะเพราะว่ารูปร่างน่าจะคล้ายๆกับ เมล็ดของดอกไม้อะไรสักอย่าง <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ทำนะครับแต่ว่า ตรงๆข้อมูลตอนนี้ยังไม่ลงมาเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นหน้าตาจริงๆเหมือนกัน แล้วก็เผอิญว่าผมได้ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดจนได้ต้นไม้ของ เจ้ากล่องในนี้นะผมเปิดได้อันนี้มานะครับก็คือ Lucky Bamboo นะครับแล้วก็ Tranquil Bloom นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นของมันจะเป็นยังไงซึ่งผมได้ทำการปลูกไปแล้วแล้วก็ได้ลองใช้ Master Sprinkler กับแมวไว้ด้วยนะครับมาดูกันเลยนี่นี่นะครับนี่ก็คือต้นของ <laughs> ต้นไม้ Lucky Bamboo โอ้โห Lucky จริงๆครับต้นขนาดนี้เลยครับนี่ก็ติดแค่ Tranquil นะครับก็สองร้อยกว่าล้านแล้วนะครับรอติดโกติดอะไรของแมงปอได้ก็น่าจะได้เยอะนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น <laughs> ต้นดอกไม้นะครับต้นดอกไม้ Tranquil นะครับโอ้โหโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวลอง test ดูราคาหน่อยดิ เขาบอกว่าดอกหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะเก้าหมื่นนะครับอันนี้ผมลอง test ใหญ่ๆไปเลย อันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเหรอหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนดีกว่าเฮ้ยตกใจหมด <laughs> อันนี้หนึ่งล้านหกแสนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นสี่สิบสามล้านสี่สิบสามล้านก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสี่สิบสามล้านแต่ว่ายังไงซะมันก็ไม่สามารถที่จะสู้ เอ่อในส่วนของเจ้า Bone Blossom ได้นะครับก็ต้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นเนาะคนที่ไม่ทัน Bone Blossom นะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเปิดได้ง่ายๆนะเพราะว่า <laughs> กว่าจะหาเขารับได้กว่าจะหาทางคืบได้เราไปส่งให้หมาอีกกว่าจะอะไร <laughs> หลายเรื่องจัดๆเลยนะครับทุกคน ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากพระ วี สอง นะครับถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าใครมีอะไรที่ต้องการที่จะชี้แจงหรือว่าต้องการที่จะเสริมข้อมูลให้กับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไปในใต้เมนต์ผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ